ยุทธการเล็มหญ้าอ่อน บทที่สิบสี่ เมื่อทำแผลเรียบร้อยแล้ว กระต่ายรีบเข้าโรงแรม แล้วแน่นอนสายฝนกับพนักงานคนอื่นๆ เพิ่งกลับเข้ามาพอดี สายฝนไปรายงาน พนักงานคนอื่นที่กำลังนั่งก๊งเหล้ากันอยู่ ว่ามีคนถูกปล้น แล้วทุกคนก็รีบวิ่งไปที่เกิดเหตุ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ กลับไม่เจออะไร และแน่นอนสายฝนถูกกล่าวหาว่าเป็นเด็กเลี้ยงแกะ กรกรเริ่มลำเลียงเหตุการณ์ว่าคนที่ถูกปล้นที่ชายหาดน่าจะเป็นเธอ เธอจึงรีบไปที่ลิฟต์และขึ้นห้องพัก เพราะเกรงว่าจะมีคนเห็นบาดแผลที่มือ เมื่อเข้าห้องไป เธอพบกับสรมนแฟนหนุ่ม เขากำลังยืนอยู่หน้าตู้เย็น เขารินน้ำใส่แก้ว อ้าว มาแล้วเหรอ ผมไปหาที่ห้อง ที่คุณประชุม แต่ไม่เจอ ผมเลยกลับเข้ามา เพิ่งถึงเมื่อกี้เอง ดื่มอะไรหน่อยไหม เขาเดินถือแก้ว ที่บรรจุน้ำเปล่าเย็นเฉียบเดินมาถึงเธอ ขอบคุณค่ะ เธอรับแก้วน้ำมาดื่ม เดี๋ยว มือไปโดนอะไรมา เสือโคร่งคำถามทันที ที่เห็นผ้าก๊อซสีขาว พันที่มือของแฟนสาว เออ พอดีเปลือกปูมันบาดน่ะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้ว เธอปล่อยคำโกหกคำโต เพราะไม่อยากให้แฟนหนุ่มรู้ที่มาของแผล เพราะเขาอาจดุ เธอที่ไปเดินเล่นชายหาดในยามวิกาลเอาได้ เปลือกปูบาดงั้นเหรอ เขากั้นหัวเราะเบาๆ จริงๆนะ แต่ไม่ต้องห่วงล่ะ ไม่เป็นอะไรแล้ว เธอพูดไปพร้อมกับหลบสายตาคู่นั้น ที่จ้องมองเธอมาอย่างคาดคั้น เปลือกปูบาด ก็เปลือกปูบาดสิ ผมยังไม่ได้ว่าอะไรเลย ไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็มากินยาแก้อักเสบ ดึกแล้ว แล้วพรุ่งนี้จะได้มีแรงเที่ยว เขาสวมกอดร่างบางอย่างอบอุ่น คล้ายกับว่าจะปลอบประโลมเธอ ให้หายจากอาการหวาดกลัว เช้าวันต่อมา ข่าวเรื่องคนถูกปล้นใกล้ๆบริเวณโรงแรม แพร่สะบัดมาถึงพนักงานในโรงแรม ใช่แก ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ถูกมีดแทงด้วยนะ แต่ดีที่มีวัยรุ่นมาช่วยไว้ทัน ไม่อย่างนั้นอาจจะโดนข่มขืนก็ได้ กรกรได้ยินพนักงานประชาสัมพันธ์คุยกัน ข่าวลือปากต่อปาก เรื่องราวก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่เธอแค่ฟังผ่านๆ ไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้น เธอไม่ได้เป็นอะไร ก็ดีแล้ว สองเท้าก้าวเดินฉับๆไปยังห้องอาหาร ที่บริการอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์ อ้าวพี่กระต่าย มือไปโดนอะไรมาคะ เสียงหวานแสบแก้วหูของสายฝนดังขึ้น แค่แก้วบาดน่ะ กระต่ายตอบเลี่ยงๆ แล้วเดินไปตักอาหารอย่างไม่ใส่ใจ สายฝนเดินมาที่โต๊ะ เธอเลือกนั่งให้ห่างกับสายฝน เพราะไม่อยากเสวนาด้วย เมื่อหาอะไรเติมใส่ท้องแล้ว จึงเดินมารอรถสองแถวที่หน้าโรงแรม วันนี้เธอตั้งใจจะไปหาแม่ เพราะไม่ได้เจอท่านมาหลายเดือนแล้ว เธอนั่งรถสองแถว แล้วนั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างต่อไปถึงตึกแถวสามคูหา แม่ พี่กระต่ายกลับมาแล้ว เสียงของการ์ตูน น้องชายวัย ยี่สิบสาม ปีของกระต่ายเรียกมารดา ที่นอนเอกเขนกดูทีวีอยู่ในบ้าน ให้ได้ยินว่าลูกสาวคนโตของบ้านกลับมา สองแม่ลูกกอดกันกลมด้วยความคิดถึง เพราะไม่ได้เจอหน้ากันตั้งนาน กระต่ายคิดถึงแม่จังเลยค่ะ พูดแล้วก็หอมแก้มของมารดาสองฟอดใหญ่ แม่ก็คิดถึงกระต่ายเหมือนกัน กินอะไรมาหรือยังล่ะ ไหน แล้วแฟนล่ะ ไม่ได้พามาด้วยหรอ ไม่ได้ชวนมาหรอกค่ะ เขาติดงาน และที่สำคัญ เธอไม่อยากให้ไอ้น้องปากหมา แซวเธอว่าเธอกินเด็ก เพราะเสือกับน้องชายของเธออายุเท่ากัน ถ้าได้รู้ มีหวัง ไอ้การ์ตูนมันล้อยันลูกบวชแน่ๆ โห แล้วผมล่ะ ไม่เห็นมีใครสนใจบ้างเลย โอ้ มานี่มาไอ้น้องรัก พี่ก็คิดถึงแกมากๆ มา มากอดหน่อย กระต่ายดึงน้องชายมากอด แล้วป้าล่ะแม่ เธอถามถึงบิดา ไปตีกอล์ฟกับเพื่อนน่ะ เห็นว่าจะกลับเย็นๆ แต่เราน่ะ หิวหรือยัง ดูสิ ทำงานจนผอมหมดแล้วเนี่ย งานหนักมากเลยเหรอลูก กลับมาอยู่บ้านช่วยแม่ขายของดีกว่า พูดไป มือก็ลูบศีรษะทุยของลูกสาวอย่างเอ็นดู เธอไม่ชอบเลยที่ลูกสาวไปทำงานไกลบ้านไกลเมืองแบบนี้ แล้วก็ยังตื้อให้ลูกสาวกลับมาทำงานที่บ้าน แม่คะ กว่าหนูจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้า มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ เขาไล่หนูออกก่อน เดี๋ยวหนูจะกลับมาเกาะแม่กินเหมือนเดิม พูดไปก็ออดอ้อนมารดาไปด้วย เดี๋ยว แล้วมือไปโดนอะไรมา มารดาถาม พอเหลือบไปเห็นมือน้อยๆของลูกสาว ที่พันผ้าก๊อซสีขาวอยู่ แก้วบาดนิดหน่อยนะแม่ เธอเลือกที่จะโกหก เพราะไม่อยากให้แม่เป็นห่วง ถ้าหากรู้ความจริง ซุ่มซ่ามไม่เลิกนะเรา ไม่ทันจะได้วางกระเป๋า เสียงเตือนจากโทรศัพท์ก็ดังขึ้น โชว์ชื่อคนที่เข้ามาว่า เหมียว ว่าไงแก อีแรด ไปแรดอยู่ไหนยะ อยู่บ้านน่ะมาหาแม่ เย็นนี้จะชวนออกไปเที่ยว งดไปก่อนนะคะ ฉันอยู่พัทยา กรกรเดินเข้าไปในบ้าน พร้อมกับหาน้ำดื่มเย็นๆมาดื่ม เพื่อดับร้อน คุยกับเพื่อนรักได้สักพัก ก็วางโทรศัพท์ไว้บนตู้เย็น และขึ้นไปนอน ห้องนอนที่เธอนอนแยกกับพ่อแม่ตั้งแต่ปหนึ่ง ห้องสี่เหลี่ยมที่ตั้งอยู่ชั้นสามของตึกแถวที่พ่อและแม่กั้นให้เธอตั้งแต่เรียนมหาลัยเธอก็จากไปจะกลับมานอนก็ช่วงปิดเทอมภายในห้องสะอาดเอี่ยมอ่องเช่นเคยบ่งบอกว่ามันได้รับการทำความสะอาดอยู่ไม่ขาด เธอนอนกลิ้งอยู่บนเตียงไม่ถึงสิบห้านาทีก็เดินลงมายังหน้าร้านช่วยน้องชายทำงาน แล้วเรียนจบเมื่อไหร่ล่ะเราน่ะเธอถามน้องชายที่ก้มหน้าใส่ จอสมาร์ทโฟนเดือนหน้าก็รับวุฒิแล้วพี่พูดไปก้มหน้าจิ้มมือถือไปด้วย พี่น้องสองคนนี้หน้าตาคล้ายกันมากผิดกันอย่างเดียวคือความสูงกระต่ายนั่งคุยกับน้องไม่ถึงสองชั่วโมงระหว่างนั้นก็มีลูกค้าเดินเข้าออกไม่ขาด บ้างก็มาต่อดอกทองบ้างก็มาเปลี่ยนลายทองแล้วก็มาซื้อทองเก็บไว้เก็งกำไรเพราะช่วงนี้ราคาทองกำลังดิ่งลงสุดๆแม่จ๋ากระต่ายกลับก่อนนะคะ วันหน้าหนูจะแวะเข้ามาหาใหม่จะพาแฟนมาให้เห็นหน้าด้วยเธอเดินเข้าไปบอกมารดาที่นอนดูทีวีอยู่ งั้นให้น้องขับรถไปส่งสิ เดี๋ยวแม่ไปเดินดูหน้าร้านให้ นางวันดีเดินมาประจำที่คนขายหน้าเคาน์เตอร์ที่ติดลูกกรงแน่นหนาแล้วกอดลาลูกสาวแสนสวย เมื่อมาถึงหน้าโรงแรม กรกรเปิดประตูรถออกมาแล้วยืนโบกลาน้องชายที่กำลังบังคับพวงมาลัยรถยนต์จนไปไกลสุดสายตาพันยังไม่ทันได้ตั้งตัวก็มีมือหนาๆมาคว้าร่างบางไปกอด กรกรร้องลั่นจนชาวต่างชาติแถวนั้นหันมามองกันเป็นแถว ยุทธการเล็มหญ้าอ่อนตอนที่สิบห้า แม่กระต่ายน้อยของผมกลับมาแล้วสรมนนั่นเองเขายังอยู่ในชุดสูทสากลแสดงว่าเขาเพิ่งประชุมกับคณะกรรมการเสร็จ เขาอยากจะจูบปากแดงๆของแฟนสาวเสียตรงนี้แต่ก็เกรงใจสายตาผู้คน ขึ้นห้องดีกว่า เขาก้มมากระซิบพร้อมกับเป่าลมที่ใบหูของกระต่ายเบาๆซึ่งกระต่ายก็พอจะเดาออกว่าพ่อพญาเสือโคร่งเขาต้องการอะไรทะลึ่งไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยไหนวันนี้บอกว่าจะพาเที่ยวไงเธอทวงสัญญาอ้าวคุณนี่มันถิ่นคุณไม่ใช่หรือคุณนั่นแหละต้องพาผมเที่ยวสรมนกลั้นหัวเราะเล็กน้อยพร้อมกับพาแฟนสาวเดินเข้าไปในโรงแรมแล้วขึ้นลิฟต์ไปยังห้องพักทันที เมื่อประตูห้องปิดลง เขาก็ประโจนหาเธอทันทีคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอกันตั้งหลายชั่วโมงแน่ จมูกโด่งกดลงไปที่เรือนผมหอมกลุ่น เวอร์ไปน่ะพูดไปก็อมยิ้มไปเธอน่ะชอบนักเวลาที่แฟนของเธอออดอ้อนจากพญาเสือกลายเป็นแมวตัวน้อยๆน่ารักแบบนี้ วงแขนที่โอบจากด้านหลังค่อยๆจับไหล่มนให้หันมาเผชิญหน้ากับเขา แล้วก็แจกจุมพิตแสนหวานอ้อยอิ่ง คล้ายจะสูบวิญญาณของคนตัวเล็กกว่าให้จมหายไปเสียอย่างนั้น เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว มือบางดันอกแกร่งออกเมื่อกำลังจะขาดอากาศหายใจ เพราะจูบรสแสนหวาน เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวกระต่ายพาทัวร์รอบพัทยาเลย มือน้อยๆค่อยปลดเนคไทออกจากลำคอแก่ง ท่าทางคล่องแคล่ว เคยถอดเนคไทให้ใครมาหรอ สรมนแกล้งถาม เพราะเห็นว่าแฟนสาวรู้วิธีผูกและแกะออกอย่างเนียบ ไม่เคยทำให้ใครหรอกค่ะ ทำให้คุณคนเดียว ตอนเรียนปวส กระต่ายใส่บ่อยๆนะคะ เลยทำเป็น ชายหนุ่มพอใจกับคำตอบเป็นอย่างมาก เขาเงยหน้าขึ้นหัวเราะเบาๆ พร้อมกับดึงร่างบางเข้ามากอดอย่างหวงแหน เมื่อกรกรช่วยแฟนหนุ่ม ย่าอ่อนของเธอ เปลี่ยนเสื้อผ้าจากสูทสากล เป็นเสื้อยืดกางเกงยีน ถึงแม้จะดูธรรมดา แต่สรมนกลับดูดีราวกับนายแบบ เขาเลือกเสื้อยืดสีขาว เพราะจะได้เป็นการแต่งตัวเป็นชุดคู่ เพราะกระต่ายก็สวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนเช่นเดียวกัน ทั้งคู่เลือกที่จะนั่งรถสองแถวชมเมือง เริ่มจากวงเวียนปาโลมา มาหน้าห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วัน ผ่านศาลาว่าการเมืองพัทยา และถนนสายชายหาด ทั้งคู่ชมสถานที่ข้างๆ ที่ประดับไปด้วยโรงแรม ร้านอาหาร และผับบาร์ จนสุดสายที่ Walking Street เวลานี้เป็นเวลาสี่โมงกว่าๆ ภายใน Walking Street ยังสามารถขับรถไปได้ ในซอยจึงคล่ำคลาไปด้วยรถส่งน้ำแข็ง ที่มาส่งยังบาร์เบียร์ต่างๆ ทั้งสองเดินถ่ายรูปเล่นไปเรื่อยๆ จนถึงแหลมบาลีไฮที่มีทัวร์จีนลงจากเรือสำราญ ไปทานอาหารและชมคาบาเล่ เรากลับกันเถอะค่ะ ตรงนี้คนเยอะแยะเลย กรกรพยายามทำตัวให้รีบที่สุด เพราะพวกอาม่าอากงพากันเดินแทรกร่างเล็กๆ จนแทบจะคลาดกับแฟนหนุ่มเสียแล้ว ก็ดีเหมือนกัน ผลโดนเหยียบเท้าจนรองเท้าแบนหมดแล้วเนี่ย ทั้งคู่เดินจับมือกัน ไปขึ้นรถสองแถวที่เขาพระใหญ่ และมาลงตรงถนนสายสอง จากนั้นต่อรถเข้าไปที่โรงแรม ทั้งคู่สะบักสะบอมกับการนั่งรถเที่ยวจนลืมหาอะไรใส่ท้อง สรมนจึงโทรสั่งอาหารของโรงแรมมาเสิร์ฟที่ห้อง เพราะงานประชุมจะเริ่มภายในอีกสองชั่วโมงข้างหน้า เมื่ออาบน้ำเสร็จอาหารก็มาพอดิบพอดี เขาจัดแจง บอกให้รูมเมทวางอาหารที่ระเบียงด้านนอก เพราะตอนนี้ห้าโมงกว่า แดดก็ไม่แรง ถือว่าบรรยากาศกำลังดีทีเดียว แสงแดดที่ส่องมายังน้ำทะเลด้านนอก ส่องแสงระยิบระยับ ราวกับอัญมณี เมื่อสิ้นสุดมื้ออาหาร ทั้งสองก็รีบแต่งตัว สรมนใส่สูทสากลสีเข้ม ส่วนกรกรใส่ชุดแสกสีฟ้าอ่อนปาดไหล่ โชว์ผิวสวยและเนียนละเอียด แต่มันติดอยู่ตรงที่มันโชว์ร่องอกนิดหน่อย ทำเอาสรมนบ่นอุบอิบในลำคอ ส่วนผมยาวสีน้ำตาลอ่อน ถูกลอนเบาๆ พอเป็นธรรมชาติ แค่นี้สรมนเขาก็ไม่อยากให้แฟนสาวเขาออกไปไหนเลยจริงๆ เพราะไม่อยากให้ใครเห็นแม่กระต่ายน้อยตัวนี้ทั้งนั้น ถ้าเป็นไปได้เขาจะอัดกรอบเป็นอย่างดี เก็บไว้ดูคนเดียว ทั้งคู่เดินควงกันเข้างาน สรมนนั่งประจำที่ของผู้ทรงคุณวุฒิด้านหน้า ส่วนกระต่ายนั่งที่เก้าอี้ปูผ้าสีขาว เทียบเท่ากับพนักงานคนอื่นๆ สายฝนอาสาทำหน้าที่คอยบริการน้ำให้กับทุกคน เมื่อเห็นว่าสรมนมานั่งประจำที่แล้ว เธอจึงเดินถือถาดพร้อมกับน้ำดื่ม หล่อนจงใจก้มให้นมซิลิโคนหกเล่นๆ เมื่อนำน้ำมายื่นให้สรมนที่กำลังนั่งอยู่ สรมนเงยหน้าขึ้น ร่องนมนี่แทบจะหนีบหน้าของเขาอยู่แล้ว ส่วนแม่กระต่ายน้อยที่นั่งจ้องอยู่ด้านหลัง ถึงกับดิ้นพ่านพ่าน ร่างเล็กลุกขึ้นพรวด แย่งแก้วน้ำมาจากมือของสรมน แล้วสาดใส่ยายหน้าด้าน ที่ชอบมาอ่อยแฟนของชาวบ้าน แบบไม่รู้จักกาลเทศะ ยุทธการเล็มหญ้าอ่อน บทที่สิบหก นี่อะไรกันคะ พี่กระต่าย มาสาดน้ำใส่ฝนทำไม ตัวอิจฉาส่งเสียงแหลมแสบแก้วหู คณะกรรมการและพนักงานคนอื่นๆหันมามอง ส่วนสรมนรีบไปคว้าหมับที่ไหล่สองข้างของกรกรไว้ ไม่ให้แฟนสาวของตัวเองเข้าไปทำร้ายสายฝนที่ตัวเปียกมาลอกมาแลก อีหน้าด้าน ต่อหน้าต่อตาเลยนะ กระต่ายยังคงดื้อแพ่ง สู้กับแรงของแฟนหนุ่มที่คว้าตัวเธอเอาไว้ อะไรกันคะพี่กระต่าย ฝนยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ นางร้ายยังคงตีหน้าเศร้าเรียกคะแนนสงสาร อย่ามาสตอ เห็นอยู่ชัดๆว่าจงใจ กระต่ายยังพูดไม่ทันจบประโยค สรมนก็พูดแทรกปรามไว้ก่อน เพราะเกรงว่าแม่กระต่ายน้อยแสนสวยของเขา จะหลุดคำหยาบต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้ กระต่าย คุณใจเย็นๆก่อนสิ ใช้สติให้มากๆ เขาพยายามดับไฟโทสะของแม่กรกรที่ไม่ลดความพยายามที่จะปะทะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก แต่มันหลายครั้งแล้ว ซึ่งพนักงานในแผนกก็รู้กันดี และพากันเอือมกับพฤติกรรมของสายฝน ที่พยายามทอดสะพาน ให้สรมนอยู่บ่อยครั้ง กูไม่เย็นแล้วโว้ย คุณก็เหมือนกัน ชอบเลยสิ ของฟรีน่ะ ของข้างถนนน่ะ ชอบใช่ไหม กรกรโกรธจนหน้ามืดตามัวพานไปเสียหมด กระต่าย ผมว่าคุณขึ้นไปสงบสติอารมณ์บนห้องก่อนดีกว่านะ สรมนดึงแขนของกระต่ายออกจากห้องประชุม ก่อนออกจากห้อง กระต่ายยังคงพ่นคำหยาบคายออกมาเป็นระยะ ปล่อยนะ จะตบมัน อีหน้าด้าน อีขี้อ่อย และอีกมากมายที่คิดขึ้นได้ เมื่อเข้าไปในลิฟต์ กระต่ายยังคงคาดโทษแฟนหนุ่มไม่เลิก นี่คุณใช้สติอันน้อยนิดของคุณคิดดูนะ ว่าคนอื่นมองมา เขาจะมองคุณว่าคุณเป็นคนยังไง หากไม่ติดว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บริเวณนั้น สรมนก็จะปล่อยให้แม่กระต่ายพ่นไฟอาละวาดได้ตามใจชอบ แต่บริเวณนั้นมีทั้งคณะกรรมการและหุ้นส่วนคนสำคัญมากมาย สรมนเองก็คล้ายกับเป็นตัวแทนของลุงพศินในงานนี้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อครู่ปลิวไปถึงหูของลุงเขาแล้วก็ เห็นทีงานนี้คงจะเข้าอย่างจัง สงบสติอารมณ์ได้เมื่อไหร่ ค่อยลงมาก็แล้วกัน เสือพูดจบประโยคก็ปิดประตูดังปัง ปล่อยให้กระต่ายยืนบีบมือกัดฟันกรอดๆ เมื่อการสัมมนางานสิ้นสุดลง พนักงานทุกคนต่างพากันทานอาหารที่โรงแรมจัดโต๊ะไว้ให้ สรมนทำหน้าที่ส่งคณะกรรมการและหุ้นส่วนทางภาคตะวันออกเรียบร้อย ก็มานั่งกระดกเหล้าแบบเพียวๆสามแก้วติดกัน ที่เคาน์เตอร์บาร์ ยอมรับว่าเขาเครียดมาก เรื่องที่แฟนสาวของเขาปะทะกับสายฝน ตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะมองกระต่ายยังไง คิดแล้วก็ลุกพรวด แล้วตรงไปช่วยพนักงานที่กำลังรื้อเวที ช่วยกันคนละไม้คนละมือ งานจะได้เสร็จไวๆ ส่วนกรกรที่นอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนที่นอน และประชุมสายหาเพื่อนรัก ทั้งสอง นิมกับเหมียว โดยหลังจากการประชุมสายกันก็รู้สึกดีขึ้น เพื่อนๆให้คำแนะนำอย่างดี ตอนนี้เธอต้องสงบสติอารมณ์ ปั้นหน้ายิ้ม แล้วลงไปขอโทษสายฝนนั่นเสีย เมื่อใส่หน้ากากมา เธอก็ต้องใส่หน้ากากกลับไป ไม่โกงอยู่แล้ว เธอเปลี่ยนชุดแสกที่เมื่อตอนหัวค่ำเป็นเสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้นธรรมดา เพราะเวลานี้งานสัมมนาคงจะสิ้นสุดลงแล้ว สองเท้าเดินมายังลิฟต์อย่างสบายใจ กดไปยังลิฟต์ชั้นที่จัดงานด้วยอารมณ์สีชมพูฟรุ้งฟริ้ง หล่อนต้องขอโทษแฟนหนุ่ม และปั้นหน้าว่าสำนึกผิดจริงๆ แล้วค่อยไปขอโทษนางงูพิษนั่นต่อหน้าทุกคน เมื่อมาถึงชั้นที่จัดงาน กรกรมองหาแฟน ก็ไม่เจอ ถามพนักงานที่นั่งคุยนั่งดื่ม ก็ไม่มีใครเห็น และถ้าสังเกตดีๆ สายฝนก็ไม่อยู่ด้วย หรือว่าทั้งสอง แค่คิด อารมณ์สีชมพูฟุ้งฟิ้งเมื่อครู่ ก็มีเมฆอึมครึมมาปกคลุมทันที เธอตรงไปยังห้องพักของสายฝนที่อยู่ชั้นเดียวกัน ประตูห้องไม่ได้ล็อก กระต่ายจึงหมุนลูกบิดเข้าไปทันที ภาพที่เห็นคือสายฝนในผ้าขนหนูกระโจมอก เสืออยู่ไหน กระต่ายหายใจเข้าออกทีๆ พยายามกลั้นอารมณ์คลุก เอ อยู่ไหนนะ สายฝนทำท่าครุ่นคิด น้ำเสียงนี่ยั่วโมโหสุดๆ แล้วก็ทำทีมองไปที่ผ้าม่าน อย่างมีพิรุธ กรกร จึงย่างสามขุมเข้าไป พร้อมกับแหวกม่านออก แต่ก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ เธอปี๊ดอย่างสุดๆ เสืออยู่ไหน ไม่ถามเปล่า กระต่ายปรี่เข้าไปกระชากแขนเรียวของสายฝนอย่างแรง ขอโทษนะคะ ที่พี่กระต่ายช้าไปแค่ก้าวเดียว คุณเสือน่ะ เขาไม่มาอยู่ให้เห็นหรอกค่ะ ว่าเขามาทำอะไรในนี้ คำพูดกำกวมของนางอิจฉาทำให้ฟางเส้นสุดท้ายถึงกับขาดสะบั้น มึงอย่าอยู่เลยอีฝน เมื่ออารมณ์อยู่เหนือเหตุผล กระต่ายจึงเลือกตัดสินด้วยการใช้กำลัง ฝ่ามือบางตวัดลงใบหน้าสวยของสายฝนทันที เธอได้คร่อมร่างของสายฝนด้วยชั้นเชิงมือตบที่เหนือกว่า ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย สายฝนร้องเสียงหลงขอความช่วยเหลือ จนเสียงแหลมๆของเธอไปกระทบกับโสตประสาทของพนักงานที่กำลังช่วยกันขนฉาก แล้วผ่านแถวนั้นพอดี ประตูห้องที่แง้มไว้ทำให้พนักงานชายหญิงเข้ามาห้าม กระต่ายออกจากร่างของสายฝนที่มีผ้าเช็ดตัวปิดอย่างหมิ่นเหม่ กว่าพนักงานจะเข้ามากระชากร่างไร้สติของกรกรได้ สายฝนก็สะบักสะบอม ปล่อย กูจะตบมัน อีหน้าด้าน ปล่อย สายฝนดิ้นพล่านพล่านในวงแขนของพนักงานชาย ส่วนพนักงานหญิงอีกคน ไปช่วยประคองร่างยับเยินของสายฝนขึ้นมา เสียงเอะอะโวยวายทำให้พนักงานคนอื่นๆ ต่างวิ่งกรูกันเข้ามา รวมถึงสรมนที่กำลังช่วยพนักงานเก็บเวทีก็ด้วย นี่มันอะไรกัน เสือเอ่ยคำถามทันทีที่มาถึง ร่างสูงใหญ่เดินผ่านพนักงานที่มุงดูเหตุการณ์ มาถึงกลางห้อง เห็นสภาพของสายฝนก็เดาไม่ยากว่าเกิดอะไรขึ้น คุณ กระต่ายตาเหลือกทันทีที่เห็นแฟนหนุ่มในสภาพเสื้อเชิ้ตสีขาว ปราศจากสูทตัวนอก แถมเสื้อสีขาวก็เลอะฝุ่นเป็นคราบอีกต่างหาก แกตกหลุมพรางของสายฝนแล้วยายกระต่าย ยายโง่บรม ก็พี่กระต่ายนะคะ เข้ามาในห้องแล้วก็ถามหาคุณเสือ แต่ฝนก็บอกไปนะคะว่าไม่เห็น แต่พี่กระต่ายก็ไม่เชื่อ เข้าใจว่าฝนกับคุณเสือเข้ามามีอะไรกันในนี้ แล้วพี่เขาก็ สายฝนหันไปบีบน้ำตากับพนักงานสาวที่ช่วยพยุงเธอขึ้นมา แล้วก็คลำไปยังใบหน้าที่บาดเจ็บ ตอนนี้เธอเจ็บจริงๆ ไม่ได้แสดง เออ แต่ กรกรเถียงไม่ออก เพราะมันคือเรื่องจริง คุณกรกร มานี่ เสือฉุดกระชากแฟนสาวให้เดินออกมาจากจุดเกิดเหตุ เพราะไม่อยากต่อว่าแม่กระต่ายน้อยต่อหน้าทุกคน เมื่อประตูห้อง วี ไอ พี ปิดลง สรมนก็ระบายออกมาทันที นี่คุณ ทำไมเธอคุณถึงถึงหน้ามืดตามัวได้ขนาดนี้ล่ะ คุณทำบ้าอะไรลงไป รู้บ้างไหมว่าทุกคนจะมองว่าคุณเป็นคนยังไง สรมนตะคอกใส่กรกรด้วยอารมณ์ขุ่นเคือง บวกกับฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ดื่มไป หญิงสาวไม่มีคำใดๆจะแก้ตัว ได้แต่ยืนห่อไหล่ ฟังคำพิพากษา แล้วต่อไปนี้ห้ามคุณหึงหวงผมอีกเด็ดขาด ผมเริ่มเอือมระอากับพฤติกรรมถ่อยๆของคุณไม่ได้แล้วนะ สรมนคาดโทษเอาไว้ เพราะโกรธบวกด้วยความเมา ผสมกันจึงห้ามปากไม่ค่อยจะอยู่ ถ้ามีอีกครั้งเราเลิกกันแน่ กรกรรู้สึกเจ็บกับคำพูดร้ายๆที่เขาพ่นใส่เธอ ไม่ใช่เธอจะไม่รู้ตัวว่าเธอผิด ก็เพราะว่ารู้สึกผิดจึงยืนฟังอยู่เฉยๆ ไม่ได้โต้ตอบอะไร พูดจบแล้ว สรมนก็คว้ากระเป๋าทำท่าจะเดินออกจากห้อง ฉันขอโทษ แต่คุณจะไปไหนหรอคะ กรกรดึงแขนแฟนหนุ่มเอาไว้ ผมจะออกไปดื่ม นอนได้เลย เราไม่ต้องรอ ชายหนุ่มสะบัดแขนออกจากการเกาะกุมอย่างแรง แล้วเดินกระแทกเท้าออกจากห้อง พร้อมกับปิดประตู ทิ้งให้กรกรยืนร้องไห้อยู่คนเดียว